สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับไก่สายเติมซุ่มแบกทีมนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่เปิดไมค์นะครับ เพราะว่ามีคนขอเข้ามานะ ขอแบบไม่เปิดไมค์หน่อย จัดให้ครับ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์นี้เลยแล้วกันนะฮะ ดู reaction เพื่อนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ย มาดูกิจกรรมกันสักนิดนึงนะครับ ทุกคนนะ เป็นกิจกรรม N Harmonic Collection นะครับ ภายในกิจกรรมเนี่ยก็มีชุดอย่างเท่เลยฮะ ทรงผมสีทองนะครับ ชุดสีแดง ลีดกีตาร์อีกต่างหากนะครับทุกคน สมมุติว่าเราสุ่มไม่ได้ชุดนะครับในกิจกรรมนี้ อย่างน้อยเราก็จะได้โทเค็นนะครับเพื่อนำไปแลกในหน้ากิจกรรมนะครับ Music Marie ทู Token Box นะครับทุกคนนะ ชุดนี้เนี่ยชุดที่ rare ที่สุดนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับแลกได้เลยนะครับทุกคนนะนี่เป็นไงกิจกรรมนี้นะครับก็สิ้นสุดในวันที่ เจ็ด นะฮะกันยายนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับสามารถเลื่อนขั้นได้แล้วนะครับใน
Okay.
Elite Pass นะทุกคนนะสิทธิประโยชน์มากมายนะครับไม่ว่าจะสังหารชื่อขึ้นเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ชื่อขึ้นบอร์ดนะครับเท่ๆนะฮะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับ
ชุบหน่อย ขอร้องเถอะ ขอชุบหน่อย
หาเหรียญก่อน เราไม่มีเหรียญ เดี๋ยวเราหาเหรียญก่อน มีใครมีเหรียญไหมอ่ะเราขอหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนออกเลยอ่ะ ไม่เล่นต่อเลย
ไอ้ ลุงเติ้ลเนี่ย คุ้นๆนะลุงเติ้ลเนี่ย ใช่คนที่ ใช้ เอ็ก เอ็ม แปด ใช่ไหมวะ
Nope.
เราไม่รู้จักอ่ะ เขาเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้อันตอนที่เขาเข้าทีมมาเขากดท่า เอ็ก เอ็ม แปด ของตัวพี่ด้านล่างด้วย
Okay.
พี่เบอร์หนึ่งไม่ต้องไปชุบขนาดนั้นก็ได้ ตาย ชีวิตพี่แหละ พี่เอ็นมาสี่ตัว
เดี๋ยวชุบเองชุบเองได้
พี่รีบซ้ำเลย ไว้ เบอร์สองระวัง เย็ดเคอย่างตึงเลย เย็นน็อกสอง
มาเรีย
พี่รีบซ้ำก่อน เดี๋ยวโดนลัด
เดี๋ยวเราไปช่วยมันก่อนนะรอแป๊บนึง
พี่ โดดแล้วมันโดดลงมา
ชุบเองชุบเองชุบเอง
เอาพี่ใครยิงดาว ไอ้เหี้ยอย่างตึงเลย ตึงเยอะเลย
ทีเอสเอ ดู
ยูทูบกูอยากสองรอบแล้วมึงเฟซถือกี่แม่ตีแท้
สวยครับ
กู กูหนหวยแล้วกูหนหวยแล้ว มึงออกไป กูเอาเรื่องผีแท้ กาละ นานมาแล้ว วัดผีตัวหนึ่ง เออกูเรียนอยู่นี่กูบ่ได้ยากไผเนาะ มี เอ อาร์ ไหมขอหน่อย เอ อาร์ เอ้ยพวก
มา เพื่อนเดี๋ยวเราให้
ที่นี้มันเล่น เอ ดับเบิลยู ทุกคนเลย ไหวไหมพี่ โอ้โหโคตรตึงเลย ลุงเติ้ล XI นักแข่งโปรลีกปะเนี่ย
อู้เจ็บหนัก อู้ยา ครับ ยาไป
สวยครับสวย
ยา ไปใต้เอ็มโฟ โฟให้มัน
ไปเลยเพื่อนไปเร็วไปเร็ว
กูมีเอ็ม
มีใครมียาบ้างไหมครับผมขอหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมไม่มียาแล้วอะ
เอามาแล้วก็ไปไป
สวยครับสวย ขอบคุณครับ
ตัวมาตัวตัวตัวลงมา
มันมาตีหนึ่งครับ สวยครับ
อุ้ยหลัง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  เจ็บนักเจ็บนัก แบะแบะแบะลงมาทุกคนทุกคนลงมาทุกคน สวยสวย อุ้ยหลัง หลังบอกว่าหลัง เออสวย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว รวมหลายลูกเลย เหลือสาม นี่หน้าหน้าหน้า ไปไปไป เดี๋ยว
สวยครับ
นี่นี่นี่ ล่างล่างล่าง
ข้างล่างพี่ พี่ระวังมัน S เออ เอส วี ดี สวย
Okay.
แต่แล้วมันน่าจะนอกหมอกอะไอตัวเนี้ย เก็บยาปั๊มเลยพี่ นอกหมอกแน่ เอ้ยไม่นอกป่ะ มันอยู่ข้างบนพี่มันอยู่ข้างบน หอนาฬิกา
Okay.
เอาตายหมดเฉย ใครที่หนึ่งอะ แอคหาพ้องเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยเฉยเดี๋ยวนี้
โอเคครับท่านผู้ชมครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ